พี่เรื่องพูดถึงเกมวันนี้หน่อยครับ
ก็เกมวันนี้ครับก็เป็นการแย่งที่ 3 กับที่ 4 นะครับ ซึ่งทีมบัลแกเรียเขาก็ต้องการที่จะเป็นที่ 3ในสายให้ได้ เราก็ ให้เด็กนักกีฬาทุกคนคือเล่นเล่นอย่ากดดันตัวเองนะครับ ก็ในเซต1เซต2เราก็ผิดพลาดในต้นเกมแล้วก็ปลายเกมครับทำให้ ในเรื่องของเกมรุก ผิดพลาดเองก็ทำให้แพ้ไปแล้วก็ในเซต3ซึ่ง เราก็ทำได้ดีนะครับ แต่ว่าในช่วงปลายเกมก็ผิดพลาดในเรื่องของเกมรุก แล้วเพราะว่านักกีฬาก็อาจจะมีความกดดันตัวเอง แล้วก็ความพร้อมในการเล่นก็อาจจะติดขัดนิดนึงครับผมครับ
ที่ต้องกลับไปเตรียมเพื่อรอบสองครับ
ก็รอบ2ที่เราจะเจอในวันพรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นเจอกับทีมจีน ซึ่ง ในชิงแชมป์เอเชียที่ ปีที่แล้วเราก็ได้เจอมาก็นักกีฬาก็มีการเปลี่ยนแปลง เราก็ต้องไปศึกษาของเกมการเล่นของทีมจีน แล้วก็เพื่อที่จะมาปรับใช้ในวันพรุ่งนี้ครับผมก็พยายามให้นักกีฬา เอาดึงตัวเองกลับขึ้นมาให้ได้ แล้วก็ทิ้งในแมตช์นี้ไป เพราะว่า มันก็ ต้องเน้นในเรื่องของ เกมเสิร์ฟเหมือนเดิมครับเพราะว่าวันนี้เราทำเสิร์ฟได้ดีในบางช่วงบางจังหวะ แต่บางจังหวะที่เป็นแต้มสำคัญสำคัญเราก็ทำเกมเสิร์ฟที่ผิดพลาดไป ก็ต้องเน้นนักกีฬาใหม่ในเรื่องของเกมเสิร์ฟ ในวันพรุ่งนี้ครับผมครับ
โอเคครับ